ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันที่หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับได้มาร่วมกินกาแฟกัน ซึ่งเขาเขาว่าสภากาแฟจะจัดทุกๆวันพุธของเดือนนะครับเราก็จะมีการหมุนเปลี่ยนเวียนกันเป็นเจ้าภาพอยู่เรื่อยๆนะครับก็ปีนี้วันนี้เดือนนี้ครับก็ทางชลประทานเองเป็นเจ้าภาพนะครับซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ก็คงจะพับเจ้าภาพในประมาณสักสองสามเดือนข้างหน้าเช่นกันนะครับท่านครับผมว่าเป็นหนึ่งบรรยากาศครับที่ต้องบอกว่าสนิทกันชิดเชื้อดีนะครับเราไม่ได้ใช้บทบาทของการเป็นหัวหน้าส่วนราชการมาอู้กันเลยเขาใช้ความเป็นเพื่อนเป็นปี้เป็นน้องมาฮู้จักกันมาอู้กันนะครับก็ง่ายๆม่วนๆครับบ่เป็นทางการนะครับซึ่งผมว่าเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งท้องว่าเป็นหนึ่งทางการทำงานหรือว่าเป็นยุทธวิธีหรือยุทธหรือเขาว่าเป็นเป็นเป็นกลยุทธ์ก็ได้นะครับในการที่จะทำให้หัวหน้าส่วนราชการทั้งจังหวัดเชียงใหม่รวมทั้งภาครัฐภาคเอกชนครับได้มาอู้มาจากันในเวทีที่เขาจัดขึ้นมานะครับซึ่งก็เป็นเป็นการเป็นการจัดแบบส่วนตัวส่วนตัวนะครับซึ่งผมคิดว่าเวทีนี้ครับแต่เป็นเวทีที่สามารถแก้ปัญหาให้กับจังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นอย่างดีนะครับในทุกๆภาคส่วนครับเขาจะอู้กันเลยว่าตอนนี้ปัญหาเรื่องเตรียมเรื่องน้ำท่วมใครรับผิดชอบเรื่องใดจะมาอู้กันง่ายๆบนโต๊ะบนโต๊ะกินกาแฟนะครับซึ่งใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งครับได้สาระได้เอ่อเรียกว่าได้สาระได้หัวเรื่องหัวข้อที่จะมาอู้กันในในในเดือนต่อๆไปเรียบร้อยแล้วครับ
ครับก็ต้องเรียนสวัสดีนะครับทุกท่านครับ วันนี้สำนักชลประทานที่หนึ่งนะครับมาเป็นเจ้าภาพในการจัดกิจกรรมสภากาแฟร่วมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการนะครับทุกหน่วยงานที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับสำหรับภาพรวมในวันนี้นะครับก็มีโอกาสที่สำนักชลประทานที่หนึ่งนะครับได้นำเสนอในเรื่องของ ความสนใจนะครับซึ่งอยู่ในความสนใจของเอ่อพี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับก็คือเอ๊ะปัญหาว่า น้ำจะท่วมไหมนะครับและท่วมแล้วจะทำยังไงนะครับก็ถือว่าเป็นเอ่อ เป็นฮอตอิชชูหรือเรื่องที่สำคัญเรื่องหนึ่งนะครับและเรื่องที่สองก็คือเอ่อเรามีพื้นที่ที่เอ่อกระทบนะครับกับปัญหาเรื่องฝนตกหนักนะครับก็คือในเรื่องของเอ่อดินโคลนถล่ม ซึ่งของเราเนี่ยนะครับมันมีที่ อำเภอฝางนะครับแถวลุ่มน้ำแม่งอนกับลุ่มน้ำแม่ใจนะครับวันนี้ก็ได้นำเสนอนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ดังกล่าวนะครับรวมทั้งตอนนี้นะครับเราได้นำเสนอในเรื่องของระบบเตือนภัยของเรานะครับซึ่งเราติดตั้งนะครับเครื่องมือซึ่งเราจะตามอยู่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับโดยผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับก็คือเราจะรู้ล่วงหน้าล่วงหน้าว่า ภายในหกชั่วโมงนะครับถ้าเกิดมีการ สไลด์ตัวของดินนะครับเพราะฉะนั้นเรากังวลเหลือเกินว่าไอการสไลด์ตัวของดินเนี่ยนะครับจะเกิดเกิดยามค่ำคืน ซึ่งอาจจะ ส่งผลกระทบต่อพ่อแม่พี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นภายในหกชั่วโมงนะครับเราสามารถที่จะเตือนภัยในเรื่องนี้ได้ทันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราจะเช็คจาก ปริมาณน้ำฝนนะครับและก็ความขุ่นของน้ำนะครับเราจะมีเครื่องมือวัดน้ำความขุ่นนะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่มอนิเตอร์แล้วก็มีเตือนจาก เอ็ม จากข้อความนะครับจากโทรศัพท์มือถือนะครับอันนี้ก็คงเป็นประเด็นหลักๆสำหรับประเด็นในเรื่องของปัญหาน้ำท่วมเชียงใหม่นะครับ ปีนี้นะครับจากการคาดการณ์ของ กรมอุตุนะครับในช่วงครึ่งปีแรกนะครับคาดการณ์ว่าปริมาณฝนนะครับจะน้อยกว่าค่าเฉลี่ยเพราะฉะนั้นก็น่าจะเบาใจได้สักนิดนึง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องตามสถานการณ์น้ำต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพายุเข้านะครับ depression เข้านะครับสิ่งเหล่านี้เราก็จะติดตามนะครับในเรื่องนี้ต่อไปนะครับโดยใกล้ชิดนะครับแต่ถ้านะครับแต่ถ้าแต่ถ้า ปริมาณน้ำ ผ่านนะครับแม่น้ำปิงของเรานะครับมากเกินกว่า ห้าร้อยห้าสิบ นะครับก็เป็นสิ่งที่กังวลใจนะครับก็คิดว่าจะทำยังไงก็ตามนะครับที่จะทำให้การท่วมเนี้ย ได้ เป็นการท่วมที่ระยะเวลาสั้นที่สุดเท่าที่จะสั้นได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็คงจะต้อง ร่วมมือนะครับซึ่งภารกิจดังกล่าวนี้ทางเทศบาลซึ่งเป็นเจ้าภาพหลักนะครับทางเราเองนะครับก็จะให้การสนับสนุนในภารกิจเรื่องดังกล่าวร่วมกับนะครับร่วมกับทางปภร่วมกับทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดทางเทศบาลนะครับ นะครับเรื่องนี้ก็ขอให้มั่นใจอย่างว่า เราจะพยายามทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดนะครับในการที่จะ ป้องกันนะครับในเรื่องของปัญหาเรื่องน้ำท่วมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเตรียมกับสภาพต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในสภาพวิกฤตนะครับ